สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เก๋และคนล่าฝันจะพาคุณผู้ชมนั้นมาตามล่าตำนานความอร่อยและรสชาติดั้งเดิมที่อยู่คู่สยามสแควร์มากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ดไม่มีใครที่ไม่รู้จักค่ะ ล่าสุด rebrand เป็น Jeib Roddeedet แล้วนะคะ และพี่เจี๊ยบผู้ที่เป็นรุ่นสองของก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ดก็รอเราอยู่ชั้นบนแล้วค่ะ ไปกันค่ะ และตอนนี้นะคะเก๋ก็อยู่กับบุคคลที่ถือว่าเก๋าเกมด้านธุรกิจในย่านสยามสแควร์ไม่มีใครไม่รู้ไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ด และล่าสุดตอนนี้เป็นแบรนด์ Jeib Roddeedet พี่เจี๊ยบอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเก๋
ใช้คำนี้ได้เนาะ
ได้สิคะแหม
เออไม่งั้นไม่น่ารอดมาถึงทุกวันนี้นะ
<laughs> ใครๆก็ชอบเรียก Jeib Roddeedet บ้านไหนบ้านไหนอ๋อ
อ่า
Jeib Roddeedet ไง
อ่
Jeib Roddeedet ไงเจี๊ยบรสอ๋อมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าอ๋อมันเป็นนามสกุลดิฉัน
ค่ะ ค่ะ
รสดีเด็ดคือนามสกุลค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นแบรนด์ด้วยเป็นโลโก้ติดตัวเราด้วย
ใช่ใช่
เกิดและโตก็
สยามสแควร์เลยค่ะ
คือเกิดมาเห็นเห็นไอ้นี่เลยไหมพี่ไอ้ไอ้ที่ชงก๋วยเตี๋ยวชกก๋วยเตี๋ยวอะอ่าอ่า
ฉกก๋วยเตี๋ยวใช่ก็คือตอนที่คุณพ่อคุณแม่มาตั้งตรงนี้นะคะเดิมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีร้านอยู่ที่สะพานควายอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
อาม่านะเราก็เรียกคุณย่านะคะ
อือหือ
ก็คุณแม่ก็แต่งงานก็มาดูสาขาดูที่นี่
ค่ะ
อ่าดูตรงตรงร้านที่สยามนี้แล้วเราก็มาคลอดที่นี่แต่เขามาเปิดตอน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
อือหือ
ก็ก็เนี่ยก็อยู่มาห้าสิบร่วมห้าสิบปีกับเขาเนี่ยแหละค่ะคือก็เหมือนแบบชีวิตเนาะเด็กวิ่งเล่นตาม
ค่ะ
park อะไม่มีหรอกค่ะมีแต่บันไดลงหนังอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิ่งกับจักรยานโดนรถชนกันบ้างอะไรกันบ้างแถวนี้ค่ะอยู่ตั้งแต่ไม่มีตึกอะไรเลยอะจำได้ว่าศูนย์การค้ามาใหม่ครั้งแรกก็คือสยามเซ็นเตอร์
อ่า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  ค่ะ ค่ะ อืมโหพี่เจี๊ยบแสดงว่าพี่เจี๊ยบโตมากับสถานที่แห่งนี้
อือหือ
ตอนที่พี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณแม่ค่อนข้างจะเข้มงวดในการให้เรารู้จักเขาเรียกว่าทำธุรกิจ
โอ้ ทำธุรกิจเลยแต่เล็กคือเราเป็นลูกคนจีนนะคะแปลกเนาะลูกคนจีนจะต้องทำงานหนัก
แต่เล็กเลยแหละ อ่าฮะ อืม
ไม่ได้เรียกว่าทำงานหนักจะต้องขอบคุณท่านมากกว่าที่ท่านน่ะสอนให้เจี๊ยบ
ค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เป็น
ค่ะ
แล้วก็หลังจากเรียนแล้วเราก็ควรจะต้องช่วยเหลือครอบครัว
อืม
ก็เราก็อยากไปเที่ยวเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นเนาะเขาก็จะนัดกันสมัยก่อนมีแดเนลมิด
ค่ะ อ่า
ขอไปแม่ไม่ให้ไปหรอก
ฮะ
เฝ้าร้านทำงานไม่ได้เฝ้าเก๊ไม่ได้ทอนตังค์นะคะดิฉันไปเช็ดจานเช็ดช้อนล้างจาน้
ค่ะ อ่า โอ ไม่ใช่ลูกเจ้าของสวยๆอ่ะ
ชั่ว ชั่วโมงละยี่สิบบาท
ชั่วโมงละยี่สิบบาท
แต่ได้เยอะนะทำสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันติดกระเป๋าไปละสองร้อยกับวันละห้าสิบบาทที่คุณแม่ให้
อ่า อ่าฮะ
ก็เรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจ
อืม
คือคุณแม่ทำงานหนักมากคุณแม่ทำธุรกิจที่
ค่ะ
เป็นผู้หญิงเก่งอ่ะเก่งที่สุดในเจ๊ว่า
อืม
ที่สุดของเจ๊คือแม่
อืมเป็นไอดอลเลยมาพี่เจี๊ยบ
เป็น superwoman เป็น wonder woman เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเจ๊เลยอ่ะแบบ
อืม
พูดแล้วเรารู้สึกตลอดเวลาว่าถ้าเราไม่มีเขา
อืม
ไม่มี Jeib Roddeedet ในวันนี้
อืมเป็นเรื่องยากมาก
พอมาเปลี่ยนแบรนด์เนี้ยคุณแม่เนี่ย
อืม
ท่านแบบตอนแรกเราก็กลัวเนาะเพราะมันเป็นสีดำ
อืมอืม อืม
เฮ้ยผู้ใหญ่คนจีนต้อง anti แน่เลย
เออ
เก็บเก็บ secret เนี้ยไว้กับกับ
อืม
food stylist ท่านหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยทำ branding พี่ขาบสุทธิพงศ์สุริยะ
ค่ะ
พอแม่มาปุ๊บแม่โอเค แล้วแม่ก็คุยกับเราไป
วูบแรกคุณแม่พูดยังไงอ่ะ คือคือคนที่ทำแบบต้นกำเนิดรสดีเด็ดแบบแดงเหลืองอ่ะใครๆก็เออใครแบบใครๆก็เป็นแฟนตรงนั้นมาถึงปุ๊บ
ขาวขาวแดงเหลืองเออเออ ใช่ใช่
ดำเว้ยดำและโทนมืดด้วยเอาละเว้ย
ดำแดง ใช่ ใช่ใช่
เออ
คุณแม่ก็แบบก็ช็อกนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าโอไม่แย่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคโอเคแม่ไม่ว่าอะไรพอแม่ แม่จะเดินกลับเอ่อเดินกลับเราก็เดินไปส่งแม่ก็บีบมือเรา
อืม
เจี๊ยบขอบคุณมากลูกลูกเก่งมาก
โอ้โห
มัน
น้ำตาไหลเลยนะ
ยิ่งกว่าพันล้านอ่ะมันยิ่งกว่าของขวัญรางวัล
อืม
ที่เราแบบไม่น่าเชื่อว่าเราอ่ะอยากจะส่งต่อแล้วสานต่อไป generation ที่สามได้เพราะว่าเราทำร้านเนี่ย
อือหือ
มันไม่ง่ายนะ
อือหือ
ยุคสมัยที่มันผ่านผ่านมาไม่ง่ายจริงๆ
ค่ะ เก๋ติดใจมากเลยว่าหนึ่งครอบครัวคนจีน
ใช่ค่ะ
มีพี่ชายคนโตด้วย
ใช่ค่ะ
ปกติธุรกิจจีนต่อให้ต่อให้ลูกสาวเก่งยังไง ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือของลูกชายคนโต
ลูกชายคนโต
ทำไมกลายเป็นกลายเป็น Jeib Roddeedet ด้วยซ้ำแล้วเมื่อกี้เราเจอคุณพี่ชายน่ารักมากช่วยงานทุกอย่างอืม
ใช่ใช่ จะเป็นคนเผด็จการอาจจะติดจากแม่
<laughs>
อาจจะติดจากแม่คือแบบว่าพอ
อ่า
พอเรารู้สึกว่าเหมือนเขาหน่อมแนมอ่ะเขานุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มแล้วเราก็เป็นแบบเราก็จบรัฐศาสตร์เราก็จบแบบพวก
อ่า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  อืมอืมอืม
จัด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 เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็เผด็จการขึ้นมาเองเลยเราก็บอกว่าถ้าเธอไม่เอานะฉันเอาสังเกตไหมคะว่าธุรกิจมักจะล้มเหลวในรุ่นที่สาม
อ่าฮะ อืม อืม
รุ่นที่ปู่สร้างมาพ่อแม่สบาย
อืม
รุ่นหลานอยู่ไม่ได้
อืม
อ่าต้องเป็นเชนให้คนอื่นไป
อืม
อันนี้เราจะต้องร่วมกัน
ส่งต่อให้ได้
ส่งต่อสานต่อให้เขาได้เราก็เลย
อืม
พี่ชายก็เป็นคนเบาๆไม่ค่อยแบบซีเรียสมากเอาตามใจน้องสาวพี่ชายน้องชายจะตามใจเจ็บมาก
ค่ะ อืม อืม
ตามใจตามใจแล้วกันแล้วกันแล้วกัน
อืม
ฉันก็ฉกแล้วฉันก็ใช้ชื่อ
แม่ว่าไงอ่ะ
แม่ชอบ
เพราะว่าธุรกิจหลักๆแม่เป็นคนดูเหมือนกัน
ใช
ก่อนหน้านี้อือหือ
่ ใช่ใช่แล้วก็พอวันหนึ่งเจี๊ยบก็พูดกับแม่ว่าแม่ขอนะ
อือหือ
ถ้าเขาไม่โอเคกันเจี๊ยบขอนะเจี๊ยบขอไปเลยนะ
อือหือ
เออเราจะอยากสานสานความความฝันของแม่ของทุกคนนะ
อือหือ
เออเราเราก็จะทำธุรกิจไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
พอเราเราได้จังหวะเราก็เลยส่งต่อไปให้เขาต่อเลย
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาแล้วตอนนี้เจี๊ยบก็ออกไปทำอะไรของเจี๊ยบได้บ้าง
อือหือ
เขาก็ต้องเรียนไปทำงานฝึกงานละแล้วก็ต้องกลับมาดูธุรกิจให้ที่ร้าน
อือ อือหือค่ะอือหือ
เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่คุณแม่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็คือจากคำว่ารสดีเด็ดแล้วท่านก็ผูกพันแล้วท่านก็รักที่นี่
อือหือ อือหือ
แล้วท่านก็แบบชอบให้เรายังอยากจะไปทำงานข้างนอกทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
ฐานะดีกว่า
อืม
เราก็แหน่เนาะเราก็
เคยไปทำงานข้างนอกใช่ไหม
เคยเลยค่ะบ่อยเลยค่ะไปหลายธุรกิจเลยค่ะ
อือหือ อือฮะ
แต่สุดท้ายเราก็เคารพแม่ก็กลับมายืนฉกก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
อืมเอาจะเอาถามจริงเหอะถ้าถ้าไม่ใช่เพราะว่าอยากจะรักษา
ธุรกิจ
ฝันของคุณแม่สิ่งที่คุณแม่สร้างมาครอบครัวสร้างมาเนี่ยอยากทำอย่างอื่นบ้างไหมอ่ะอยากไปบ้างอยาก
จริงๆอยากเป็นนักการเมืองอ่ะ
เฮ้ย โอ้ใช่เรียนรัฐศาสตร์เบอร์นั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่จริง
ผู้หญิงส่วนใหญ่แบบต่อให้เรียนรัฐศาสตร์ก็อยากเป็นแอร์อ่ะพี่พี่อยากฉีกไปตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แอร์ไปทำอะไรที่บ้านก็เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่แล้วไม่แย่งเขา
<laughs> เออ เออจริง
<laughs> ใช่ไหมคะ
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เราเราเรามองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรา คลุกอยู่กับ ลูกๆของ ลูกๆของเราแล้วเราก็เห็นเด็ก generation ที่เติบโตขึ้นมาแล้วเราก็อยู่กับสนิทกับคุณแม่เรามากแล้วเราก็รัก
อืม อืม
เราแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคนเหล่านี้ต้องดูแล
อืม
สิ่งแรกเลยถ้าเราดูแลพ่อแม่เราไม่ดีอ่ะ
อืม
เราไปดูแลใครไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่เจี๊ยบดูแลลูกไม่ดีลูกจะไม่ประสบความสำเร็จเจี๊ยบจะไปดูแลคนอื่นได้ไหมคะแต่เจี๊ยบดูแลได้
อืม อืม
แล้วเจี๊ยบก็เชื่อว่าสองมือเจี๊ยบเนี่ยสามารถที่จะยังแบ่งปัน
อืม
แบ่งปันฝันของตัวเองเพื่อไปดูแลตอนนี้ก็ได้ไปช่วยพี่ขาบอยู่ที่บึงกาฬ
อืม
พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต
ค่ะ
ก็อยู่อำเภอโซ่พิสัยก็เก๋ๆเราก็ไปหว่านล้อมเด็กๆโดยการเอาขนมนมเนยมาล่อแล้วก็สอนอะไรที่เราสอนได้ช่วยเขาทำงานคือพยายามจะอยากจะปลูกปลูกฝังเด็กว่าอย่าใช้เงิน
อืม อืม
แลกกับงาน
อืม
ต้องใช้ความรักในการทำแล้วก็มาช่วยงานกัน
อืม
แล้วคุณก็ควรจะได้รางวัลไป
อืม
ค่ะ ถ้าเราถ้าเราอยากทำการเมืองแล้วเราไปอยู่กรุงเทพอู้กรุงเทพเราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเราก็ไปเป็นไปเป็นถือกระเป๋าให้เขาอะใช่ไหมคะเพราะเรายังไม่เก่งขนาดนั้นแต่พอเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม อืม อืม
เรามีความสุขเรามีความอบอุ่นแล้วเราก็มีคำว่าชุมชนรักกัน
อืม
แล้วเราก็ได้ไปช่วยดูแลเขา แล้วก็อยากให้พ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นเนี่ยกลับมาพัฒนาชุมชน
ซึ่ง ฝันนี้ อีกไม่นานน่าจะได้น่าจะได้นะเล็งเล็งเล็งไว้ถ้าถ้าถึงตอนนั้นเดี๋ยวเก๋ตามไปแต่สาธุถ้าถ้าพี่เป็นนักการเมืองต้องเป็นนักการเมืองที่ดีเก๋ว่าจริงๆแต่ไหนๆก็มา
สาธุ
Jeib Roddeedet ก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมอายุแบบห้าสิบปีนะร่วมๆห้าสิบปี
ค่ะค่ะค่ะห้าสิบปี
พี่ยังฉกได้อยู่ไหมพี่เก๋
ส่งได้สิคะ
ได้ใช่ไหม
เอาชัวร์สิคะ
งั้นเดี๋ยวลงลงไปทำข้างล่างเพราะว่าที่เราอยู่ตรงนี้คือ
ยินดีเลย
Jeib Roddeedet คาเฟ
คาเฟ่ตัวนี้จะเป็นสนุกสนุกเบาๆ
่คาเฟ่ ค่ะเบาๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแปลงร่างไหมพี่
ลงไว้ข้างล่าง ไปสิคะแปลงร่างไม่ต้องค่ะชุดนี้เลยค่ะ
ไป ชุดนี้ก็ฉกก๋วยเตี๋ยวได้
ได้ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวจะได้ชิมฝีมือพี่เจี๊ยบกันค่ะ
ค่ะ
มาแล้วในที่สุดเราก็จะได้พี่ Jeib Roddeedet มาทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินหลังจากที่
ใช่
ปกติทุกวันนี้ยังฉกเองอยู่ไหมพี่
ก็ยังต้องทำนะคะ
อือหือ
ก็มีมีมีแบบว่าช่วงยุคแบบว่าลูกค้าวุ่นๆเยอะๆก็ลงมาทำแล้วก็หรือว่าช่วงลูกน้องขาดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ อ่า
ก็ยังยังต้องแบบว่า
มาช่วยอยู่
ก็เป็นอาชีพอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออาชีพ อย่างเป็นทางการ ที่เราได้
<laughs> แต่ที่ที่เหลือที่เหลือนี่ไปเป็นจิตอาสาจะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่ค่ะอะไรอย่างนั้นเป็นแบบว่า volunteer จะส่วนใหญ่ค่ะ
<laughs> ค่ะอ่าพี่ Jeib Roddeedet คือต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแน่ๆอยู่แล้วที่บอกใช่ไหมอือฮะนั่นคือคือชื่อ
อืมจริงค่ะใช่เพราะว่าที่ร้านเรามีชื่อเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ข้าวหน้าไก่
อือฮึ อืม
อ่าแล้วก็พอหลังๆเราก็ พัฒนาการขึ้นลูกค้าก็ทานหมูมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
เราก็เลยมีเป็นหมูเพิ่มเป็นหมูตุ๋นเป็นหมูแบบสูตรน้ำเดียวกัน
เป็นหมูหมูตุ๋น อ่ะฮะ
ส่วนอันนั้นก็จะเป็นหมูต้มยำแบบโบราณ
อ่า
มีตับมีแบบลงเป็นแบบสไตล์แบบ
อ๋อต้มยำอืม
ต้มยำโบราณคือเราชอบกินเราทำงั้นดีกว่ามันอาจจะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งที่ร้านไม่ขายเส้นอื่นมีสองเส้น
ใช่เพราะว่าอร่อย
อ่า
มันเหมาะกับน้ำซุปที่ร้านเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านเนี่ยจะบอกเลยว่าเนื้อชั้นดีขนาดไหน
อืม หอม อือฮึ
ก็สู้น้ำซุปที่บ้านไม่ได้
อืม
น้ำซุปมีราคามากกว่าถึงขนาดเราขายน้ำซุปด้วยนะคะ
พี่เจี๊ยบมาแล้วเนี่ยทำให้หนูกินสักชามได้ไหมระหว่างระหว่างทำเนี่ยจะถามเรื่องอื่นไปด้วยเรื่อย
ยินดี ยินดีมีหมูเปื่อยหมูสด เอาอะไรเอ่ย
ๆอ่ะนี่เมื่อกี้หนูเห็นสั่งมั่วมั่ว
เอามั่วมั่วโอเคมั่วเดี๋ยวจัดมั่วให้
คือหมดใช่ไหมมีเรื่องมีเรื่อง
ทานเผ็ดได้ไหมคะทานเผ็ดได้ไหมคะ
ได้นิดเดียว
อันนี้เดียวอันนี้เป็นอันนี้เป็นไฮไลท์ของที่ร้านนะคะตัวนี้ตัวนี้จะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้
นะคะ อ่า
เราไม่ได้แบบว่ามาเม้มสูตรนะคะอันนี้มีพริกนะคะบดนะคะสองครั้งพริกชีเอ่อพริกขี้หนูบด
อ่า ค่ะ อือหือ
แล้วก็เติมเอ่อน้ำส้มสายชูนะคะหมักน้ำน้ำเปล่าน้ำอุ่นนะคะนิดนึงแล้วก็พริกไทย
อือหือ อ่า ค่ะ
แค่นี้ค่ะ
โอ้
แล้วก็สูตรค่ะ
เออดูน่ากินอ่ะพี่คนเขาก็ต้องมองอย่างนี้อยู่แล้วว่าแหมร้านรสดีเด็ดอยู่มาต้องห้าสิบปีขายดิบขายดีขายปลดหนี้คนอุ้ยเยอะแยะไปหมด
จ๋า ค่ะ
รวยแย่เลย
โอ้ยแย่ก็สาธุเนาะก็ได้แค่ปลดหนี้แม่ไปยุคนั้นแล้วก็เอาจริงๆเลยอ่ะ
จริงปะ <laughs> อืม
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่ะตอนนี้ก็คือเหมือนทำ
อืม
branding ด้วยแล้วก็โดนเปลี่ยนย้ายมุมมาอยู่มุมนี้มันก็เหมือนกับเริ่มต้นเราก็เลยใช้คอนเซปต์ตรงร้านนี้ว่า rebranding and reborn คือกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่กลับมาเกิดในยุคที่แบบว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจนะว่า
อืม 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 อืม
มันจะชัวร์เพราะว่าเดี๋ยวนี้การตลาดอ่ะโอ้โหกลไกข้างนอกอะมีให้เต็มไปหมดเลยอ่ะใครๆก็ใครๆก็สามารถเปิดร้านได้
อื ม อืม
ใครๆก็สามารถทำการตลาดได้ไม่ต้องมีหน้าร้านยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นคู่แข่งทางการตลาดไม่ต้องพูดถึง
อืม อื ม อืม
บวกกับค่าเช่า
อืม
ที่แพงมาก คุณคุณคุณอาคุณป้าเขาก็แจ้งไว้เลยว่าค่าเช่าแพงไปอยู่ไม่ได้
อืม
เราก็บอกว่าวันนี้คุณคุณป้าหนูไปแล้ว
อืม
พี่พี่หนูไปแล้วอนาคตก็ต้องเป็นเรื่องของ Jeib แล้วสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อืมก็คงก็คงต้องไปเผ็ดเผ็ดนิดเดียวเนาะ
อืม
ใช่อ่าแห้งเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะซีอิ๊วของบ้านเราก็ต้องปรุง
ค่ะ ปรุงเองเหรอ
สูตรเราใช่ค่ะต้องปรุงสูตรเรา
อันนี้คือคุณนี่อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ่ะพี่อ่ะอันนี้คือไม่ใช่ซีอิ๊วขวดด้วย
ก็เป็นจากซีอิ๊วขวดแต่เราต้องมาปรุงเพิ่มใช่ปรุงเพิ่ม
อ่าปรุงเองปรุงเพิ่ม น่ากินจังเลยหนูไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ซีอิ๊วมานานมากแล้ว
จริงหอม
เขาก็ว่าขายก๋วยเตี๋ยวมันต้องกำไรดีอยู่แล้วพี่แต่แบบค่าเช่าหนักที่สุดคือค่าเช่าใช่ไหมปัญหาอุปสรรคของการทำร้านทุกวันเนี้ย
ใช่ ค่าเช่าหนึ่งแล้วก็ค่าเช่าเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดละณปัจจุบันนี้นะเราถือว่าค่าเช่าเรามันตกไปอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันโดนที่ค่าเช่าไปที่หกสิบแล้วอะเบียดเราหมดแล้วอะ
อืม อืม อืมอืม
มาก็ค่าพนักงาน แล้วเราขายก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาทอะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะนั่ง มานั่งให้มันได้กับลองลองลองคิดสิคะว่าหนึ่งวันจะต้องขายได้เท่าไหร่
อืม อืมโหต้องเยอะมากเลยนะ
ใช่แต่ทีนี้เยอะมันก็ยังไม่พอเพราะว่าเศรษฐกิจดูสิคะ
อืม
มันไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีเหมือนยุคก่อนๆเพราะเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
ลูกค้าเองก็ไม่ลงมา
อืม
ลูกค้าเองอยู่บนตึกก็ฮัลโหล ไลน์แมนตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
อยู่ตรงไหนก็สามารถสั่งได้ทีนี้ลูกค้าแต่เราก็บริการถึงนะคะอย่าง
อืม
ไลน์แมนก็
อืม
ก็ให้ความสนใจกับเราสูงมากให้ทางบริษัทของของวงในเขาก็ดูแลเราดีแต่ว่าก็มีโครงการนะคะจะมีโครงการที่จะขยับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราทำแบรนด์แล้วเนี่ยเรามีโครงการที่จะขยับไปอยู่พื้นที่มีผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาส
ค่ะ อืม อืม
ไปตามด้านนอกละ
อืม
ไปตามพวกจุดที่มัน มันมันแพงๆเหมือนกันอะแต่ว่าราคาไม่ขนาดนี้
อ่า อ๋อก็คือไปตั้งแบบร้านก๋วยเตี๋ยวในห้างอะไรอย่างนี้มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
อ่า ในห้าง ในห้างขอคิดนะคะจะชอบ outstanding เพราะว่าอย่างเงี้ยชั้นสองจะทำคาเฟ่จริงๆจะมีโรงเรียนข้างบนแล้ว
อืม อืม อืม
ค่ะแต่ว่าด้วย
สอนอะไรพี่สอนทำอาหาร
สอนทำอาหารสอนเกี่ยวกับสไตลิสต์จะมีพี่ขาบมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งสำคัญคือเราอยากให้มันครบวงจรเพราะเราอยากให้คนเข้ามาไม่ใช่แค่ทานอาหาร
อืม ค่ะ อืม อืม
อยากให้คนมามีอรรถรสอยู่ในร้านเราแล้วก็อยากให้บรรดาเชฟที่เป็นเพื่อนๆเราที่หลายสาขามา
อืม ค่ะ
hang out กัน
อืม
แล้วก็ทำมาแล้วก็มีเด็กเล็กๆที่หลายคนที่มาเรียนก็ชอบ
อืม อืม
แบบว่าเออเมื่อไหร่ คุณคุณป้าจะเปิดอีกคะหนูจะมาเรียนบอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราให้ป้าหาพื้นที่ใหม่ก่อน
อ่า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  อืม
กำลังจะ move ออกไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
กำลังหาพื้นที่เผื่อมีใครมีที่ให้ขายขายก็บอกได้นะคะ
โอ้พี่พี่ Jeib ถ้าก๋วยเตี๋ยวแบบ
ค่ะ
Roddeedet นะซึ่ง rebrand เป็น Jeib Roddeedet แล้วอะ
ค่ะ
ไม่อยู่ในสยามสแควร์มันก็
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยู่
อืม
เรายังจะอยู่ถ้าท่านยังให้ความอนุเคราะห์
อืม
แต่เราคงจะไม่แบกภาระที่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
เราคงไม่เอาทั้งตึกอย่างที่ท่านอนุเคราะห์ให้เรามาเราอาจจะแบบว่า
อืม
เอา shelf เล็กๆ เพื่อให้ Delivery ถึงหรือว่าเดี๋ยวนี้เนาะสไตล์เราไม่ควรที่จะต้องมีลูกค้าลูกน้องมาเสิร์ฟแล้ว
อืม อืม
ลูกค้ามาเข้ามาเสิร์ฟ service เองตัวเองได้เลยอย่างนี้เราก็เราก็รู้สึก
อืมอืม อาจจะอยู่ได้
ใช่เราก็คิดว่าอย่างนี้น่าจะง่ายหรือว่า
อืม
เหมือนมากินสตาร์บัคอะเดินเข้าไปคุณก็แปดเก้าสิบคุณก็กินได้แล้วก็ห้าสิบร้อยหนึ่งคุณก็เดินไปนั่งเสิร์ฟเราก็เก็บออก
อืม อืม อืม
turn เร็ว turn turnover เร็วเราก็จะอยู่ได้
อืม
ไซส์เล็กลงราคาไม่สูงมากอยู่ตรงไหนเราก็เราถือว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม อืม
ความอร่อยเราต้องสำคัญ
อืม
ถูกไหมคะแล้วราคาเราจะแบบ ผลักให้ลูกค้าเลยมันก็ไม่ใช่บางทีลูกค้าก็เคยโดนว่านะอุ้ยแพงจังเลย
อืม
เราบอกว่าค่าเช่าคุณถ้าคุณรู้จักค่าเช่าฉันแล้วคุณรู้จักค่าพนักงานฉันแต่ละวันแล้วเนี่ย
อ่า อืม
คุณจะเข้าใจ
อืม
ค่าของค่าซอสค่าน้ำค่าไฟ
เหมือนที่เราเข้าใจตอนนี้ว่าโหไม่น่าเชื่อคือเข้าตอนแรกเข้าใจว่าร้านถ้าอยู่สยามสแควร์นะแถวๆเนี้ยมันก็น่าจะแบบอยู่ใน rate ที่เฮ้ยมันไม่น่าจะสูงขนาดนี้แต่พอเห็นอาริโดปิดไปด้วยค่าเช่าที่สูงมาก
ค่ะ
ได้คุยกับพี่เจี๊ยบซึ่ง Roddeedet อยู่นี่มาแบบรวมๆห้าสิบปี
ห้าสิบปี
นึกออกเลยว่าเฮ้ยถ้าค่าเช่าขนาดนี้นะ
ค่ะ
ต้องขายวันหนึ่งแบบคือขายกันหลังแอ่นอ่ะกว่าจะได้พอค่าเช่าอ่ะ
ใช่ใช่แล้วทุกคนก็อิจฉาอุ๊ยขายดีจังเลยคุณขาคุณอย่าอิจฉาฉันเลยถ้าเป็นอดีตฉันให้คุณอิจฉาแต่ปัจจุบันคุณอย่าอิจฉาฉันเลยื
อืม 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 อ ม
ฉันฉันทำก็เพราะว่า เรายังมีความสุขของของของที่เราทำแล้วก็ฝันของคุณแม่เราแล้วก็ให้ลูกเราต่อแค่นั้นเอง
อืม อืม อืมค่ะ
อีกหน่อยก็อยู่ที่ลูกๆเราแล้วค่ะแต่ว่าใครสนใจอยากจะแบบว่ามาร่วมทุนร่วมหุ้นก็ลองมาคุยกันได้
อืม ค่ะ อืมอนาคตจะขายแฟรนไชส์ไหมพี่
เพราะตัว คำว่าแฟรนไชส์ไม่ได้อยู่ในสมองเจี๊ยบเลยนะคะคำว่าร่วมทุนเนี่ยอาจจะยังอยู่เพราะว่าจะมีความคิดว่าถ้าเรามีของอร่อยอยู่ในมือใครๆเขาก็อยากเปิดแต่ว่าอย่าเอาชื่อเราไปใช้เสียชื่อมาใช้กับเราดีกว่า
อืม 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 อืม
มาร่วมกับเราดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ๊ไม่เคยปิดสูตร
อืม
ไม่เคยปิดสูตรไม่เคยสมัยยุคคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ให้ด้วยต่างหาก
อืม
ให้เลยอ่ะคืออ่ะเอาไปอยากทำไม่มีอะไรทำตกงานเอาสูตรไปไปขายก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
แล้วก็ใช้ชื่อกันมาพอตอนหลังๆมันเริ่มคนใช้ชื่อจนสับสน
อืม
ว่ารสดีเด็ดของใครกันแน่
อืม
เราก็เลยต้องลุกขึ้นมาบอกว่าของพ่อแม่เรานะ
อืม
พ่อแม่เราเป็นคนใจดี
อืม
เราก็ใช้ชื่อ Jeib Roddeedet แล้วกันนะเพราะว่า
อืมอืม
character เจี๊ยบเป็นสีแดงเพราะเจี๊ยบชอบทาปากแดงเล็บแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
นะคะ อ่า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 
character จะชอบไปดูร้านอาหารเก๋ๆเป็นสีดำ
อ่าฮะอ่า
แล้วก็ความดิบๆความร้อนๆมันต้องอยู่ในร้านอย่างนี้
อืม อ่า
motion อย่างเงี้ยมันถึงจะโอเค
อ่าฮะมันถึงจะเป็น
อืม
Jeib Roddeedet
ใช่
คนล่าฝันมาคุยตรงนี้เนี่ยรู้เลยว่าหนักที่สุดคือค่าเช่า
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจากกับร้านที่มีรากเขาเรียกมีรากมีเอกลักษณ์ของของความเป็นสยามลีโดว่าเราสะเทือนใจแล้วเรามาเจอ Jeib Roddeedet อีกที่นึงรู้สึกเราอยากให้กำลังใจนะพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หวังว่าจะได้ได้อยู่ได้กินได้ enjoy กัน
ก็ตราบตราบที่เรายังเราเรายังมีความสุข
ไหว อ่ะฮะ
ทำอะไรแล้วเรามีความสุขเนาะเป็นเรื่องที่เราต้องควรทำแต่ถ้าตราบใดแล้วเราไม่มีความสุข
อ่ะฮะ ค่ะ
เราอย่าไปทำมันเลย
อืม
ร้านอาหารก็เหมือนกันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ถ้าคุณทำแล้วคุณมีความสุขคนมาทานคุณแล้ว เขาจะต่อว่าเราเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องยอมรับขออภัยเขาแต่ในบางอย่างเราก็ต้องพัฒนาไปด้วย
อืม อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่าหยุดอยู่กับที่
อืม
เหมือนกับทุกวันนี้ที่เจี๊ยบอะไม่หยุดพัฒนาร้านตัวเองแล้วก็ไม่หยุดที่จะตามล่าฝัน
อืม อ่าฮะซึ่งฝันสูงสุดของพี่เจี๊ยบคือนักการเมืองเอาไม่แน่อาจจะได้ talk อาจจะได้เขาเรียก
ใช่ค่ะ
hard talk ในประเด็นการเมืองกันในคราวหน้านะคะ
ก็เผื่อแบบว่าพี่ๆคนไหนอยากจะให้ไปร่วมพรรคบอกได้
<laughs> ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีเลยค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ จริงมันก็มาจากคุณแม่นะคะ คือร้านอาหารเราเนี่ยมันเป็นตัวธุรกิจที่เราเกิดออกมา ในภาวะที่เรามาเกิดในสยามเลยมันมีกลิ่นอายมาเป็นลูกร้านขายก๋วยเตี๋ยว เนื้อตัวก็ทำงานเสร็จก็จะมีกลิ่นของอาหารขึ้นมามันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่เข้าไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของตัวเองแต่แล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราฝ่าฟันอุปสรรคจากสิ่งที่เราอยากทำกับไม่อยากทำก่อนนะอันนี้คือความฝันของเราว่าเออถ้าเราจะกลับมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันต้องเป็นสไตล์เราสิจริงๆเจี๊ยบคิดว่าเราลอง ผนึกตั้งแต่เจนที่หนึ่ง สอง และสามดูว่าอะไรที่มันจะเป็นไปได้พอดีพอดีเลยว่า ยุคนี้มันเป็นกระแสไวรัลมันเป็นกระแสของสื่อตลอดเวลาเลยว่าสื่อเนี่ยต้องใช้ต้องใช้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  คนเข้ามาในร้านเจี๊ยบเนี่ยก่อนที่จะทำ branding นะคะ เจี๊ยบนั่งเก็บข้อมูลตัวเองก่อนนะว่าฉันจะพร้อมทำ branding เมื่อไหร่ มันกลายเป็นว่าที่เรามองทุกๆวันทุกๆวันเรากำลังจะตกยุค นี่แหละค่ะปัญหาแรกเลย การตกยุค ตกยุคไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ในสยามสแควร์สยามสแควร์เนี่ยมันแหล่งรวมแฟชั่นรวมความทันสมัยรวมอารยธรรมอะไรอะไรที่สับเปลี่ยนสับวางไปในระยะเวลาของห้าสิบปีที่จะผ่านมา เจ๊ก็เลยคิดว่าเออทำอย่างไรงั้นฉันก็ต้องทำ branding แล้วสิจริงๆทุกวงการเนี่ยนะคะการจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีที่ปรึกษาต้องมีพี่เลี้ยงที่ดีเป็นนางงามประกวดเจ๊ก็คิดว่าตัวเองก็ต้องส่งธุรกิจเข้าประกวดตัวเจ๊ก็ได้ของเอ่อ รางวัลของ เอส เอ็ม อี ในด้านสาขาการพัฒนา เอ่อเรื่องดีไซน์ร้านทีนี้เจ๊ก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าคนที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยคิดว่า จะผ่านตรงไหนจะผ่านไปได้ยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นยังไง ลองมองรอบตัวเราก่อนเนาะเริ่มต้นจากตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็มองคนข้างๆว่าคนข้างๆเนี่ยพอที่จะช่วยเราได้ไหมเพราะทุกๆคนต้องมี มีวิกฤตแล้วเราก็ต้องเอาวิกฤตนั้นนะคะมาเป็นโอกาสส่วนตัวเจี๊ยบเองเนี่ยสิ่งสำคัญและเป็นปัจจัยหลักของตัวเองเลย คือตัวเจี๊ยบเองทำอะไรแล้วต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินแล้วเจี๊ยบก็ได้มีโอกาสได้ทำงานของโครงการหลวงสิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้ความเข้าใจว่าทุกอย่างในรอบตัวเราเนี่ยคำว่าพอเพียงกับคำว่าเพียงพอมันคืออะไรอย่าลืมนะคะว่าสิ่งสำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินแล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับผู้อื่นด้วย ก็ขอบคุณทางรายการนะคะที่ได้ ให้เจี๊ยบเป็นหนึ่งนักล่าฝัน ที่ได้มา มาสัมผัสว่าใครๆอยากจะรู้ว่าเราเป็นนักล่าฝันแบบไหนฝันของทุกคนเนี่ยมันมีที่แตกต่างกันนะคะแต่ต้องตั้งใจทำนะคะทำแล้วพอประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคะเราต้องแบ่งปัน ส่วนยังไงก็ถ้า ทุกทุกท่านที่ได้ชมรายการแล้วเนี่ยเอ่ออยากจะคุยเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมเข้ามาในเพจของที่ร้านนะคะ Jeib Roddeedet นะคะแล้วก็เจี๊ยบก็ฝากร้านที่ เป็นที่ทำแบบ เก๋ๆเป็นเวอร์ชั่นใหม่สีดำนะคะโลโก้ก็มีวัวกับไก่แล้วก็ชื่อเจี๊ยบเอง ยังไงก็ขอฝาก ทางร้านแล้วก็อย่าลืมนะคะ Jeib Roddeedet นี่นะคะรสดีเด็ดของจริงค่ะ ก็ตราบตราบที่เรายังเรายังมีความสุข
อ่าฮะ
ทำอะไรแล้วเรามีความสุขเนาะเป็นเรื่องที่เราต้องควรทำแต่ถ้าตราบใดแล้วเราไม่มีความสุข
อ่าฮะ ค่ะ
เราอย่าไปทำมันเลย
อืม
ร้านอาหารก็เหมือนกันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ถ้าคุณทำแล้วคุณมีความสุขคนมาทานคุณแล้ว เขาจะต่อว่าเราเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องยอมรับขออภัยเขาแต่ในบางอย่างเราก็ต้องพัฒนาไปด้วย
อืม อืม อืม
เหมือนกับทุกวันนี้ที่เจี๊ยบอะไม่หยุดพัฒนาร้านตัวเองแล้วก็ไม่หยุดที่จะตามล่าฝัน
อืม และเหมือนที่พี่ Jeib Roddeedet บอกเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะทำการค้าใดก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า และยิ่งถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนั่นก็จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ หวังว่าวันนี้คนล่าฝันจะสามารถเติมพลังชีวิตความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เก๋คนล่าฝันและ Jeib Roddeedet ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เตี๋ยวชามโตด้วยที่จะลาไป